บ สวัสดีนะนะทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวกำคอรางมิเนียมนะครับ นี่กำคอลายนะครับ แบริ่งปลายไล่เบานะครับผม แบร์หรือมินก็ไม่รู้นะครับ ศัพท์นี้ไม่ค่อยได้ใช้ครับ แบร์หรือมิลลิ่งก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันไล่เบานะครับ <laughs> เอาแบบนี้แล้วกันนะครับผม นี่นะครับ งานก็จะประมาณนี้ครับนะ เป็นทรงกำคอรางมิเนียมนะครับ ถ้าสั่งผมก็จะต้องกลึงก่อนนะครับ เพราะว่ารางตัวนี้นะครับ ผมกลึงเองนะครับ ไม่ได้สั่งสำเร็จมานะครับ เพราะว่าผมมีเครื่องกลึงอยู่นะครับ ผมก็กลึงขึ้นมาเองนะครับผม กัดงานขึ้นมาเองนะครับ ก็ฝีมือช่างพีทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม นานาท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ จะสั่งซื้อนะครับผม ก็ติดต่อมาทางโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกสองนะครับ แปดแปดสี่ ศูนย์สามแปดหก นะครับ ถ้านานามีไลน์แนะนำให้ให้แอดไลน์มาเลยครับ เพราะว่าผมจะได้สะดวกอ่าจะได้สะดวกส่งรูปภาพนะครับผมได้ไวที่สุดนะครับ ถ้าคุยโทรศัพท์ผมก็ต้องบอกให้นานาเข้าไปทางไลน์หรือทางเฟซอยู่ดีนะครับ เพราะว่าต้องบอกแล้วเอ่อต้องคุยรายละเอียดทางทางไลน์นะครับผมด้วยรูปภาพนะครับ ถ้าคุยโทรศัพท์ส่งรูปภาพให้ไม่ได้นะครับผม ถ้าคุยทางไลน์ก็ส่งรูปภาพจะง่ายกว่านะครับ จะมีรายละเอียดหลายๆหลายๆอย่างนะครับ ให้น้าเลือกกันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับนะนะ ฝากผลงานไว้หน่อยนะครับ ปืนยิงปลาช่างพีทนครปฐมนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ